สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ไว้หน้า สมชัยเบิกเนตร ประวิตร ปมเย้ยม็อบร้องปฏิรูป มีไม่กี่คน เทียบ 70 ล้านคน จากกรณีเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 เวลา 16:45 น.ที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 จังหวัดกระบี่ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงการชุมนุมต่อต้านระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของม็อบราษฎร เรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 โดยอ้างปฏิรูปสถาบันวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า มีไม่กี่คนนี่ ก็มีแค่ 200 ถึง 300 คนกับ 70 ล้านคน คุณจะเอายังไง เมื่อถามว่าทุกอย่างจะราบรื่นดีใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าราบรื่นดี พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางการโหวตลงมติของพรรคพลังประชารัฐต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution หรือรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่จะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวันที่ 16 พฤศจิกายน และจะโหวตลงมติในวันที่ 17 พฤศจิกายนว่าก็แล้วแต่เขาประชุมกัน วิปรัฐบาลว่าอย่างไรก็ว่าตามนั้น ผู้สื่อข่าวถามว่าแนวทางโหวตจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าใช่ เมื่อถามว่าหลายคนกังวลว่าจะมีการโหวตคว่ำตั้งแต่วาระแรก พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มี ไม่มีหรอก เมื่อถามย้ำว่าแต่มีข้อสังเกตว่าประชาชนที่เสนอร่างและผู้ชุมนุมที่สนับสนุนจะไม่พอใจ พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีหรอกไม่มี ประธานวิปเอายังไงก็เอาตามนั้น รัฐบาลไม่เกี่ยว เป็นเรื่องของรัฐสภา ล่าสุด นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคเสรีรวมไทย หนึ่งในฝ่ายค้าน โพสต์เฟซบุ๊กล้อเลียน ตั้งหัวข้อ สามก๊กฉบับชาติวิบัติ ตอนที่ 142 รายละเอียดดังนี้คำวินิจฉัยของศาลตี้จู่เอี้ยะที่เคยเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ดูจะคลายความเชื่อถือลงเมื่อคดีความของเหล่านงเกี้ยที่อยากเห็นการปรับแก้กฎหมายอีกจับยี่กลายเป็นอาญาหนักของแผ่นดิน อีกจับยี่นั้นเป็นกฎเหล็กของบ้านเมืองมาช้านานตั้งตระหง่านเปรียบเสาหลักแต่เมื่อเหล่านงเกี้ยผลักไปมาเสาย่อมคลอนแคลนอ่อนไหว การฟื้นฟูเสาให้มั่นคงจึงเป็นอุดมการณ์แห่งเหล่าตี้จูเอี๊ยะทั้งหลายคำตัดสินจึงออกมาในทำนองห้ามใครมาโยกคลอนเสาทั้งในปัจจุบันและอนาคตถือเป็นอาญาร้ายแรงเหล่าผู้ไม่ยอมรับคำตัดสินกลับส่งสารกันเอิกเกริกหลอกล่อนัดหมายกันที่วงเวียนทิศประจิมพอฝ่ายมหาอุปราชสั่งการให้ขุดเพลาะตั้งเครื่องกีดขวางฝ่ายชุมนุมก็ส่งสารย้ายมารวมณสี่แยกใจกลางเมืองลกเอียงสร้างความปั่นป่วนแก่เหล่าตำรวจหลวงนักผู้คนที่มามิใช่น้อยหากสายข่าวมิสายตาสั้นคงประมาณได้ถึงครึ่งหมื่นแต่สายข่าวกลับส่งรายงานยังสุมาป้อมว่าผู้คนล้วนกลัวเกรงอาญาแผ่นดินมาร่วมเพียง100-200มิต้องนำพามาคิดให้รกปัญญาคลื่นของผู้คนนับพันไหลหลั่งไปตามถนนมุ่งสู่แหล่งพำนักของคนผมทองเพื่อนำเรื่องราวพิสดารในวุยก๊กให้ชาวตะวันตกได้รับรู้มันไปทำไมที่พักของคนผมทองสุมาป้อมสอบถามคนใกล้ชิดคาดว่าคงไปร้องตะโกนให้รับรู้ถึงเรื่องที่มันเดือดร้อนคนใกล้ชิดรายงานชาวตะวันตกมีอะไรดีหรือสุมาป้อมซักถามนอกจากความก้าวหน้าทางวิทยาการแล้วมันมีเครื่องดื่มทั้งสีอัมพันธ์และสีทับทิมเลื่องลือไปทั่วโลกคนใกล้ชิดกล่าวพร้อมแววตาที่เป็นประกายใคร่ดื่มชิมเราก็มีซุกซ่อนไว้มากมายสุมาป้อมโวที่ใดคนใกล้ชิดตีสีหน้าฉงนตู้เก็บน้ำผลไม้ในกกต.สุมาป้อมหัวเราะด้วยเสียงอันดัง ต่อมาโพสต์ว่าชั้นเชิงทางการเมืองที่แตกต่างไพบูลย์นิติตะวันยืนอยู่ฝั่งของผู้มีอำนาจแบบตรงไปตรงมาตลอดจึงกล้าพูดโดยไม่คิดทันทีว่าพลังประชารัฐจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและคิดว่าพรรคร่วมจะไม่รับร่างด้วยนิโรธสุนทรเลขาวิปรัฐบาลสสพลังประชารัฐที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่ากลับกล้ากล่าวหักว่าต้องรอดูมติพรรคก่อนว่าจะเอาอย่างไรสิ่งที่ไพบูลย์พูดเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวนี่คือความแตกต่างระหว่างผู้แสวงหาอำนาจที่มาเกาะติดการเมืองกับนักการเมืองที่มาเกาะติดฝ่ายอำนาจฝ่ายหลังรู้ดีว่าร่างแก้ไขนี้ไม่มีทางผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาอย่างแน่นอนเพราะเพียงข้อเสนอยุบวุฒิสภาส่งตายายกลับบ้านไปเลี้ยงหลานเพียงข้อเสนอเดียวจะมีตายายที่ไหนยกมือให้ถึง84คนแต่คนเป็นสสเขตอีกไม่นานก็จะเลือกตั้งการเก็บหน้าตาว่าเชิดชูหลักประชาธิปไตยไม่ฝักใฝ่เผด็จการนั้นน่าจะมีผลดีกว่าถูกตราหน้าว่าเป็นขี้ข้าเขาและรู้ดีว่าถึงสสจะลงมติอย่างไรก็ยากจะผ่านด่าน 250 สวได้ แผนยืมมือผู้เฒ่าโยนสิ่งปฏิกูลให้วุฒิสภาจึงแยบยลยิ่ง โดยจะรอดูอารมณ์ผู้คนในสังคมจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วค่อยตัดสินใจพอพลังประชารัฐมีท่าทีเช่นนี้ ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยยิ่งลำบากใจ เพราะหากพลังประชารัฐพลิกมาลงมติรับหลักการ แต่ประชาธิปัตย์ภูมิใจหลงทางไปไม่รับหลักการ กองปฏิกูลนอกจากจะไหลไปวุฒิสภาแล้ว ยังไหลมาทางฝ่ายตนแน่นอน นาทีนี้เราจึงเห็นแค่พรรคร่วมฝ่ายค้านเท่านั้นที่ประกาศชัดเจนว่ารับหลักการ ในขณะที่พรรคฝ่ายรัฐบาลกลับเงียบงัน ทั้งหมดคือชั้นเชิงทางการเมืองที่ประยุทธ์นายแบบคนใหม่แห่งสยามคิดไม่ถึง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ